เอ้า ได้ผลอยู่ครับหลังนี้ พี่น้อง <laughs> ขวัญเอ้ยมาเด้อ <laughs> นี่ครับผม ข้าวโพดหวาน อ๋อ เป็นใจอยู่ครับหลังนี้ครับผม มั่นใจไว้ได้อยู่ครับผมหลังนี้ เรียบร้อย ตัวที่สองมาแล้วครับ หมายนี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ฮอยกัดปะนี่ ผู้ถือสิว่าจังได๋แล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้คนล่าหนูครับผม ก็สิพา <laughs> ออกล่าหาอาหารครับ บ่ได้ออกมา 2 มื้อนะครับ ช่วงสงกรานต์วันที่ 12 13 นะ มื้อนี้วันที่ 14 วันสงกรานต์ก็สวัสดีปีใหม่ไทยของคนไทยเฮานำเด้อครับพี่น้องเด้อ สุขสันต์วันสงกรานต์ ผู้ใดไปเที่ยวมาเที่ยวเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยเด้อครับเด้อ ไปบ้านไปซ่องกลับไปกลับมาก็ด้วยความปลอดภัยครับผม หาพ่อหาแม่นะ กราบพ่อกราบแม่ ขอพรนะครับ ผู้ใดมีพ่อมีแม่ คนล่าหนูบ่มีพ่อมีแม่ล่ะครับผม <laughs> คนล่าหนูลูกผีครับซุมื้อนี้ <laughs> โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งหมายกัน มื้อนี้พ้อหมายเด็ดๆ สิให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ใส่ไปหลายสิบหลังแล้วล่ะครับผม นี่ กับ 30 หลังก็ใส่ไปได้ครับ ประมาณสักครึ่งหนึ่งแหละครับผม นี่แดดฮ้อนเนี่ย ทีแรกมันครึ้มฝนนะ บ่ได้ใส่หมวกมื้อนี้ แดดออกใส่หมวกครับพี่น้อง มาเบิ่งหมายกันครับผม นี่ครับผมพี่น้อง หมายเป็นจังซี่นะครับเด้อ ป่าหญ้าขวนครับ แจมด้วยต้นอันนั้นนะครับ แห้งๆ ครับผมเนี่ย นี่ครับ ใส่พี่ให้น้องได้เบิ่งหมายนะครับ นี่เป็นหญ้าขวนครับผม บัดนี้คนล่าหนูใส่มาแต่พุ้นครับ สองสามหลังแล้วครับนี่ แถวแล้วก็ใส่แถวนั้นมาครับ ใส่มาแล้วทั้งนั้นนะครับ โค้งมานี่ครับผม นี่ต้นมะขามเทศนี่ครับ มานี่ มานี่ เนี่ย ใส่ไปสองหลังกันนะครับ นี่จะเป็นหลังที่ 3 ครับบัดนี้ หลังที่ 3 เป็นเหตุครับผม กับโมดิฟายเก่าได้ครับ แน่นอนนี่ กับเหล็กโมดิฟายคนล่าหนูครับ ทีมหนุ่มทุ่งกุลานะครับผมนี่ครับ สไตล์เดียวกันครับผม กับหนุ่มทุ่งกุลาแชนแนลนะครับผม หนุ่มทุ่งกุลา 2 แล้วก็ลูกจ้างอิสระนะครับเด้อ เฮ็ดสไตล์เดียวกันครับ เครื่องวงกลมนะครับ อาจจะเบี้ยวแน่ เพราะว่าใส่ยามเนาะครับ ทับไปทับมาก็สิเบี้ยวแน่ <laughs> บ่คือทีแรกครับผม มาเบิ่งหมายครับบัดนี้ นี่ครับ มาฮ้องฮูนี่ครับ ผมก็ว่าทรงคืออยู่ครับ ฮูนี่ นี่ครับ ให้มันออกมาขวดดินทางนี้นะ มา นี่ ฮอยมันเที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่ครับผมนะ นี่ครับ ฮอยมันมาขวดกินนี่ครับ นี่ ขี้ใหม่ๆ อยู่ครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ขี้เมื่อคืนนี่ครับ นี่ นี่ โอ้ย เป็นหยังนั่น นี่ นี่ครับ เนี่ย ขี้เมื่อคืน ฮอยมันขวดกินครับ นี่ นี่ครับ พี่น้องเห็นปะ นี่ครับ นี่ นี่ครับ ฮอยมันขวด นี่ ขี้ใหม่ๆ อยู่ครับ นี่ นี่ครับ ขี้มันได้พี่น้อง จะให้เบิ่ง หนูรุ่นๆ ครับผม นี่ นี่ครับ 5-6 ขีด นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ อันนี้เป็นฮูมันออกมานี่ครับ มันน่าจะออกมาจากฮูนี่แหละครับผม เนาะ ฮอยมันกัดหญ้ากิน เห็นบ่พี่น้อง กินใหม่ๆ อยู่ครับผม นี่พี่น้อง โอ้ ขออนุญาตนะ กล้องที่วัน <laughs> นี่ครับ ฮอยมันกัดกินใหม่ๆ ครับ ขี้ใหม่ๆ เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่ครับ ฮอยขวด คนล่าหนูสิวางกับไว้หม่องนี้นะครับเด้อ หันหน้ากับออกมาทางนี้ครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวสิวางกับก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่เบิ่งนะครับเด้อ ขออนุญาตใส่กับก่อนนะครับผม นี่ ใส่มื้อนี้ มื้อนี้สิใส่ไปนี่ครับ ไปหารถคนล่าหนู โอ้ อยู่ต้นไม้ครับ แดงแผ่ๆ อยู่นะ <laughs> โอเคครับพี่น้อง เป็นกำลังใจคนล่าหนูนะครับ ขอกำลังใจนะครับพี่น้อง คนล่าหนูลงคลิปไปแล้วก็ขอกำลังใจนะครับ เบิ่งคลิปกดซับสไครบ์ <laughs> บ่อยากเบิ่ง ผู้ใดว่าม่วนๆ ก็เปิดเข้าแล้ว แนวอาบน้ำครับพี่น้อง เปิดแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ ก็อาบน้ำอาบท่าลงมาก็ปิดพอดีครับ 10 นาทีนะ <laughs> เอาหยอกนะครับเด้อ ขอบคุณหลายครับแฟนๆ ที่เบิ่งคลิปของคนล่าหนูนะครับผม ขอบคุณหลายครับที่เป็นกำลังใจให้คนล่าหนู ติดตามคนล่าหนูมาตลอดนะครับเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่กับครับผม นี่นะครับผมพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับผม คนล่าหนู ทีมหนุ่มทุ่งกุลาครับ นี่สไตล์ของคน วางกับของคนล่าหนูให้เห็นบ่พี่น้อง เพื่อนๆ นะครับผม นี่เบิ่งนะครับผม นี่ครับ ที่เอาทางหลังมันนี่ครับ บังกับป่าหญ้าเห็นบ่ครับ ตรงเส้นแดงๆ นี่ครับ เห็นบ่ บังไว้ ทางซ้ายก็สิมีหญ้าบัง ทางขวาก็มีหญ้าบังครับผม ทางหน้าเฮาสิปล่อยให้มันโล่งเข้ามาสิครับผม นี่ เปิดโล่งรับมันเข้ามานะครับเนาะ นี่มันสิเข้ามาฮูนี่ครับ สิแล่นมานี่แหละครับผม นี่ พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวสิถ่ายรูปเป็นหลักฐาน มื้ออื่นนำมาลุ้นนำกันนะครับ ว่าหลังนี่สิถืกบ่ <laughs> เป็นกำลังใจลุ้นนะ ว่าหลังนี่เม้นไว้เลยครับว่าจองหลังนี้ได้ สิใส่ไอ้ไม้ยาวๆ ไว้ครับผม นี่ครับ ใส่ นี่ครับ พูน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หลังที่สามครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งครับ มื้ออื่นเฮาสิถืกบ่นะครับเนาะ ทางไหนก็ต้องถืกแล้วครับ ขี้ใหม่ๆ ปานนี้ไหมนะ มันธรรมดาเด้พี่น้อง ขี้ใหม่ๆ พุ้นน่ะ เมื่อ เบิ่งครับ ถ่ายรูปจักหน่อยกันนะ ครับผม ไป พี่น้อง ไปต่อไป เดี๋ยวสิค่ำก่อน จะได้มีเวลาหาหมายเด็ดๆ นะครับ คันมีเวลาหลายก็ย่างหาหลาย หาหมายดีๆ ได้นะครับเนาะ คันบ่มีเวลาเฮาใส่ไปเลยจังซี่นะ มันสิยากนะครับเนาะ ไปพี่น้อง เป็นกำลังใจคนล่าหนูครับผม ย่างหาหมายนำกันครับผม ย่างหาวางนำฮูนำฮูเลยครับผมพี่น้อง ครับผม ลุ้นนำกันครับมื้อนี้ มื้ออื่นเช้าเฮามาลุ้นนำกันครับว่าสิได้จักโตนะครับเนาะ <laughs> ไปครับผมพี่น้อง ใส่กับกันครับ ครับผม เป็นว่าเรียบร้อยนะครับพี่น้อง มื้อนี้คนล่าหนูใส่กับเรียบร้อยแล้วครับผม 6 โมงครึ่งครับผม นะครับ เรียบร้อยครับผม เป็นภารกิจเฮา ค่อยมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าครับผม ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนก็ได้ <laughs> เป็นกำลังใจคนล่าหนูครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะมื้ออื่น ตอนเช้าครับ เฮาสิมายามกันครับผม ว่าสิเป็นจั่งใด สิมีโตบ่ หมานบ่นะครับ มื้อนี้ ปลานี่ ไอ้ 10 หลังท้าย ใส่ไปแบบ <laughs> วางพรมวางไปเลยครับผม เพราะว่ามันค่ำ ย่านมันค่ำนะครับเนาะ วางไปเลยครับ ว่าเป็นกะเอาระยะวางเอาเลยครับผม คันมันมีโตมันก็น่าสิมาครับผม ลองหัวเชื้อเบิ่งครับผม <laughs> แล้ว <laughs> เอาครับผมพี่น้อง มื้อนี้คนล่าหนูลาก่อนนะครับผม มื้อเช้าพ้อกันใหม่ครับผม ค่อยลุ้นนำกันนะครับผม สำหรับแลงนี้สวัสดีครับ ครับผมพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับผม วันนี้หน่อยเวลานะครับ คนล่าหนูก็สิพาพี่น้องพาเพื่อนๆ มาเก็บกับครับผม เก็บกับยามกับนะครับ <laughs> สิเป็นจั่งใดเช้านี้ เดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันครับผมพี่น้อง จักสิหมานบ่หมานนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะครับนะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้คนล่าหนูนะครับผม เดี๋ยวเฮามาลุ้นกับนำกันเลยครับผม มื้อเช้านี้นะครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาของพี่ๆ น้องเพื่อนๆ นะครับผม ไปเบิ่งกับนำกันครับผม ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งหลังแรกเฮาเลยครับผมพี่น้อง มื้อนี้นะครับผม เบิ่งนำกันครับ ลุ้นนำกันครับ คนล่าหนูใส่ไว้มื้อนี้ครับ เห็นได้โคตรเด่น โอ้โห พี่น้องครับผม เอาละครับ โอ้โห ตัวงามเลยครับนี่ พุ้นนะครับผม ข้าวโพดหวานครับผม กระเด็นนี่ ผมเห็นฮอยขี้เก่านี่นะครับผม ใส่ไป นี่ครับผมพี่น้อง โอ้โห เป็นผลครับผมนี่ พุ้นน่ะ ไปนอนเองแม่ง โอ้ย ใส่หัวพอดีเป๊ะเลยครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ มันต้องเป็นจังซี่ ข้าวโพดหวานครับผม เอาละครับ หลังแรกเข้ามาแล้วครับผมนี่ โอ้โห ครับ อ้วนตึบเลยครับผม ตัวผู้ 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 หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยครับผมนี่ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ ถืกบ่โดนปานใดครับนี่ กำลังสิเริ่มแข็งครับผม ไปพี่น้อง นี่ข้าวโพดหวานทำงานแล้วครับผม ไปให้พี่น้องหลังต่อไปครับผม พู้น ข้างบน ข้างหน้าเฮาครับผม พู้น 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 เห็นรถแดงๆ บ่ครับพี่น้อง ไป ไปนำกันครับ หลังนี้เฮาก็เอาอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ นี่ หลังที่สองเฮาครับผม นี่ ปั๊บ นี่ เห็นไหมพี่น้อง ตัวงามเลยครับผม นี่ ฟางนี่ครับผม นี่ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตดูนะพี่น้องนะ นี่ครับผม โอ้ ตัวกำลังงามๆ เลยครับผมนี่ ไป ขออนุญาตเก็บหนูนะครับพี่น้องนี่ ตัวที่สองเข้ามาแล้วครับนี่ ตัวกำลังรุ่นๆ ครับผมนี่ ขอทาแล้วคุณ ไปพี่น้องเลย ไปเบิ่งคุณนะครับ เป็นจั่งใด สิถืกบ่นะครับเนาะ หลังนี้ซื่อๆ อยู่ครับพี่น้อง ครับผม 10 หลังเฮาได้สามตัวนะครับพี่น้อง มื้อนี้ หมายนี่ครับ ที่มาใส่ค่ำๆ ที่ผมว่าใส่ไว้เลย ใส่ไว้เลยครับผม ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องที่คนหม่องหมายหลักเฮาครับผมพี่น้อง ไป นี่ จบอยู่หม่องนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งหมายหลักเฮาครับผมพี่น้อง ไป ไปนำกันครับผม ลุ้นนำกันครับ ครับผม บัดนี้เฮามาถึงหมายหลักเฮาเด้อพี่น้องครับผมนี่ ตะเว็นก็ขึ้นสวยแล้วครับผม 7 โมงครับ เบิ่งครับว่าจะเป็นไงครับ หมายหลักหมายเข้าหมายหมานๆ เฮาครับผม มื้อนี้มาเบิ่งครับผม แรกๆ บ่ได้ใส่หลัก บ่ได้ใส่นะครับผม อยู่ไกลทาง บ่ได้ใส่หมายครับผม ผมว่าผมใส่ไว้นี่แล้วต้นไม้แห้งๆ นี่ผมจำได้อยู่ครับผม เบิ่งกันพี่น้อง เฮ้อ แม่นหางหยังอะพี่น้อง เอาละครับ ปืนใหญ่ผมทำงานครับนี่ พี่น้องเบิ่ง เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ เข้าเต็มๆ ครับนี่ นี่ครับพี่น้อง เต็มๆ เลยครับผม แต่หู นี่เป็นไงครับผมนี่ หมานนะครับผมนี่ หมูเดี๋ยวฮอยมันกินบ่ บ่มั่นใจไปไสพี่น้องว่ะ ไปครับผม หลังต่อไปครับ หลังที่สองอยู่ปู๊น ถัดกันไปครับผม ทางหน้านะครับ ไป เดี๋ยวเก็บหลังนี้ หลังนี้กันครับ นี่ครับพี่น้อง อ้วนตึบเลยครับนี่ เห็นบ่ นะครับ อ้วนปึ๊บเลย บักโทน บักโทนน้อย นั่นวะ กำลังสิเป็นหนุ่มครับผม พุ้นนะครับผม ไปพี่น้อง หลังต่อไปครับผม เดี๋ยวสาย พุ้น พุ้น หลังต่อไปพุ้นครับผม เบิ่งนำกันครับ นั่นกับปืนใหญ่กันมั้ง คันจำบ่ผิด โอ้ ซ่างงึดเถอะพี่น้อง หลังนี้ซื่อๆ อยู่ โอ้ย งึงเนี่ย อื้อหือ ฮอยขึ้นมาจากนี่ไหมพี่น้อง มา ฮูมันไหมพี่น้อง โอ้ มันขึ้นมา ซื่อๆ อยู่ ปะ โอ้ย งึดแล้วบาดนี้ <laughs> ไปพี่น้อง พุ้น ไปหลังต่อไปครับ ลุ้นนำกันครับผม หลังนี้บ่ถืกบ่เป็นหยังครับ ไป หลังต่อไปครับ ไปพี่น้อง เบิ่งหลังนี้สิมีโตบ่ครับนี่ รู้สึกว่าสิมีแนวดึง เอ้า โอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้องครับผม นี่ เรียบร้อย ตัวที่สองมาแล้วครับ หมายนี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ฮอยกัดปะนี่ บ่ถืกสิว่าจังไดแล้ว คิดไว้ว่าสิโตรุ่นนี้ครับผมพี่น้อง หนูรุ่นๆ ครับผม นี่ ตัวงามๆ ครับ แกงขี้ไตนิ่มครับผม นี่ โอ้ย บักโทนตัวนี้ ไป เถิกน้อยครับผม บักเถิกน้อยครับ นี่สองตัวแล้วครับ หมายนี่เห็นบ่ ฮอยหย่ำปานนี้บ่ถืก โอ้ จักสิว่าจังใดล่ะครับผม พุ้น พุ้น มั่นใจขนาด ฮอยขี้พุ้น มันสิมีอีกหลายตัวอยู่ครับพี่น้อง ฝั่งนั้นพุ้น มื้อแลงมาใส่ฝั่งพุ้นบ่พี่น้อง พุ้น เห็นไหม ฝั่งพุ้นไปพุ้น เดี๋ยวมื้อแลงมาเบิ่งใหม่ครับผมพี่น้อง คอยติดตามนำกันได้ครับมื้อแลง แต่ตอนนี้ไปยามกลับกันก่อนก็เฮา <laughs> ได้สองตัวแล้วครับผม ไป พู้นนะ มีกำลังใจย่างขึ้นมาอีกหน่อยนึงละ ไป เออ เสียงสี่ไหนแม่ ไปครับผม โอ้ พี่น้อง หลังนี้มั่นใจยังบ่เข้ามา ฮอยขวดว่าซั่น พุ้น สิบ่ฮอยขวดพี่น้อง พุ้นครับ ฮอยขวดใหม่ๆ ครับ พุ้น บ่กินเหยื่อใส่ครับ เฮาใส่เหยื่อผิด ใส่ขี้ไตเนาะ โอเคครับพี่น้อง ไปหลังต่อไปครับ พุ้นทางหน้าพุ้น ประมาณ 10 หลังครับ ไปลุ้นนำกันครับผม หลังนี้หลังรีวิวไว้เมื่อวานครับผม ไปเบิ่งนะครับ สิมีบ่ <laughs> คุยไว้หลายเมื่อวาน เดี๋ยวเบิ่งสิเป็นไงครับมื้อนี้ สิมีโตบ่ โอ้ เชือกตึงๆ พี่น้อง โอ้ย ลั่นอยู่ได้อล่ะพี่น้อง ลั่นได้บ่มีโตบัดนี้ เอ้า โอ้ย โอ้ย แมงผากมันบูทางหลังครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง สังเกตเบิ่งได้พี่น้อง เห็นบ่ นี่ นี่ครับ ฮอยมันบูมาทางหลังครับ นี่ นี่ครับ <laughs> โอ้ย ฮูจังป่องบูมาทางหลัง หามึงเอ้ย อุตส่าห์วาง มันวางหลังเนาะ หลังแล้วรีวิวไว้บ่ถืกได้พี่น้อง แต่ว่าลั่นนี่ครับผม โอ้ย มันมาทางหลังครับ นี่ นี่ ฮอยมันมาครับ นี่ นี่ครับ ฮอยมันบูเข้าทางหลังครับนี่ ผมเอาหญ้ากดไว้ เห็นบ่ ฮอยมันบูมา โอ้ สวยเลยบัด โอ้ บ่ถืกซ้ำพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซ้ำตัวนี้ <laughs> ปุ้ย แย่แย่แย่ บ่ถืกเลยครับผม โอ้ ตัวมันงามในตัวนี้คันถืกนี่ครับ เบิ่งขี้มันเนี่ยพี่น้อง เอ้ย ไป หลังต่อไปครับผม พู้น โอ้ย ฟ้าวแล้ว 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 หลังที่มั่นใจไว้ รีวิวไว้ บ่ถืกซ้ำพี่น้องเอ้ย ไป หลังต่อไปครับผม ฟ้าวพี่น้องเอ้ย ฟ้าวหลายหลังละ หลังนี้เป็นไงเนาะ โอ้ นี่ก็ฟ้าวกันครับผมพี่น้อง สาผูกใส่สายไฟเข้าไป ฮอยมันออกมาเลยครับผม ฮอยมันออกมาทางนี้นะ โอ้ย ไป หลังต่อไปครับผมพี่น้อง โอ้โห ทางหน้ามันก็มั่นใจนะครับ ทางหน้าสองสามหลังนะ ไปเบิ่งนะครับผม <laughs> มั่นใจนะ มั่นใจฟาวมาสองสามหลังนะครับ หลังที่มั่นใจนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งหลังนี้ครับ ต่อไปครับ ทางหน้าครับสามหลังเนี่ย มั่นใจกันครับผม ไปเบิ่งกันครับ มั่นใจมานะ ซื่อๆ อยู่พี่น้อง คือว่าที่เป็นออกมาจากฮูนี่ เห็นบ่พี่น้อง ฮูจึงปึงอยู่ มันยังบ่ออกมาครับผมพี่น้อง ฟ้าว ฟ้าวเลย มั่นใจ ฟาวไปแล้วหลังหนึ่งละ ไปเบิ่งอีกหลังทางหน้าเฮานี่ครับ จะถืกบ่ ดูพี่น้อง ซื่อๆ อยู่ครับผม มันขวดกินว่าซั่นล่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันขี้กองกึมอยู่พี่น้อง พุ้น ได้ขวดกินใหม่ๆ นี่พี่น้อง บ่แม่นว่านั่นเด้ พี่ครับผม ฮอยหญ้าเขียวๆ อยู่ครับ ฮอยมันขวดกิน ขี้ใหม่ๆ นะครับ เมื่อวานว่าสิอักโชว์พี่น้องเลยวะ <laughs> โอ้ย ว่าสิอักไปโชว์พี่น้องเลยวะ โอ้ บ่เป็นตาเลยครับผมพี่น้อง ฟาวตลอด เฮ้ย หยังวะ ไปพี่น้อง หลังต่อไปครับผม มันก็มั่นใจครับ ทางหน้านั่น สองสามหลังนะครับ สองหลังนะครับ ไปเบิ่งนำกันครับผม พี่น้อง หลังมั่นใจเฮา เอ้า ได้ผลอยู่ครับหลังนี้ พี่น้อง <laughs> ขวัญเอ้ยมาเด้อ <laughs> นี่ครับผม ข้าวโพดหวาน อ๋อ เป็นใจอยู่ครับหลังนี้ครับผม มั่นใจไว้ได้อยู่ครับผมหลังนี้ ข้าวโพดหวานเฮาเข้าไปแล้วครับ ทำงาน นี่ครับผม ข้าวโพดหวานเด้อนี่ รอบ่ได้เท่านี้ อันนี้เก็บมาหลายตัวนะครับนี่พี่น้องนี่ นี่เบิ่งสภาพครับ เยินขนาดนี้ครับ แต่ว่าใส่ได้อยู่ครับผม นี่ ตัวงามเลยครับผมนี่ เห็นบ่ แต้หูแป๊ะเลยครับผม โอ้ มันครับตัวนี้ อ้วนตึ๊บเลยครับผม ผมเบิ่งดู ฮอยมันออกมาครับนี่ ผมใส่ดักทางมันไว้นี่ครับผม พยายามหาฮูแบบว่า ที่มันออกมาจากป่าสิครับ มันสิมากินหญ้านำเดิ่นนี่ครับ มาขวดหญ้านำเดิ่นนี่ครับพี่น้อง นี่เราต้องสังเกตนะครับผม ผมก็สังเกตแบบนี้มาหลายตัว <laughs> มันก็บ่ค่อยออกมาครับ มันไปไหนมัน นี่ครับ ฮอยมันขวดกิน ให้มันออกมาขวดกินนะครับ เห็นบ่ นี่ครับ ฮอยมันมาขุดหญ้ากินนะ หลังนี้บ่พลาดครับผม คาดคะเนถืกอยู่ครับผม คนล่าหนู เอาละครับผม <laughs> เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปครับ ทางหน้าเป็นอะไรอีก ประมาณห้าหกหลังครับผม ไปเก็บนำกันครับผม ลุ้นนำกันครับ เบิ่งดู สิหมานอีกบ่ น้องมึงดู ฮูนี่นะ มันบ่ออกมา ขี้กองกึมครับผม ฮูออกเป็นแปน มันออกไปทางใด มันออกไปทางพุ้นบ่ บ่มาทางพี้บ่ พี่น้องเบิ่งดู เห็นบ่ครับ ขี้กองอยู่ครับ นี่นะครับ เห็นบ่ฮูมันครับผม นี่ครับ ฮูเที่ยวเข้าเที่ยวออกครับ นี่ครับ จนแปนครับนี่ สงสัยมันออกทางพุ้นเลยครับ ผมวางทางผิดนะ มันบ่มาทางพี้ เอ๊ะ แต่ก็บ่น่าสิพลาดนะ เห็นบ่ครับพี่น้อง ฮูมัน มันอยู่เขิบนะครับ เที่ยวเข้าเที่ยวออก พุ้น เที่ยวเข้าเที่ยวออกครับผม เที่ยวเข้าเที่ยวออกบ่น่าจะพลาด มันก็ยังพลาดครับหลังนี่พี่น้อง <laughs> โอ้ย งึดหลายพี่น้อง ไปพี่น้อง หลังต่อไปครับผม เบิ่งดู หลังบ่น่าพลาดก็พลาดพี่น้อง จะว่า หนูตอนนี้มันเป็นจั่งใด มันคือเก่งแท้ ไปพี่น้อง รีหาหลังครับผม ไปเบิ่งนำกันครับ มาครับพี่น้อง ฮอยออกจากนี่ครับ นี่ครับ กับผมสว่างไว้ทางนี้ครับผม นี่ฮูใหญ่กว่า พี่น้องเบิ่งขี้กองยำกึ่มนี่ครับ นี่ ผมก็เลยเรียกว่าหมู่นี้ครับ นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ <laughs> ต้องรอหลังเมษามาแก้มือมันใหม่ครับ ให้มันอดเหงื่อคักก่อนครับ เบิ่ง ขี้มันธรรมดาครับ หน้าตัวรุ่นๆ เดียวกันนะครับผม ไปพี่น้อง หลังต่อไปครับผม ฟ้าวแล้วฟ้าวไป หาใหม่ดีกว่านะครับเนาะ ไป หลังต่อไปครับ เอาหลังนี้ซื่อๆ กันครับผม นี่ พี่น้องมึงนี่ ว่ามันออกมา ว่ามันขึ้นมาหลังใจครับผม นี่ครับ ให้ขี้มันเที่ยว ว้าโถ พุ่น ว่ามันขวดกินพี่น้อง มันธรรมดาเด้พี่น้อง ขี้บักใหญ่ นี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ว้าโถ ป๊าด เดี๋ยวพี่น้องแล้ว ไป หลังต่อไปครับผมพี่น้อง ฝั่งนี้ฟ้าวอีกแล้ว พี่น้อง ฟ้าวอีกพุ่นนะเบิ่งพี่น้อง บูทั้งหลังอีกแล้ว คานี่พุ่นนะ พุ่นนะครับผม โอ้ย พี่น้อง ฮูมันเข้ามากิน ฮูมันออกเข้าฮูออก ให้มันกินพี่น้องเห็นปะ นี่ครับ พุ่นนะ ว่ามันอักกินข้างใน อู้ เอา เดี๋ยวต้องมาแก้มือใหม่ครับพี่น้อง <laughs> หลังสุดท้ายเฮาก็ฟ้าวเด้อครับเด้อ ฮอยกัดหญ้ากินใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย เอาละครับผม เดี๋ยวมาลุ้นนำกันใหม่ครับผม <laughs> มื้อนี้แค่นี้ก็ได้ครับผม นี่พอได้อยู่นี่ สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว ไปครับ เดี๋ยวไปสรุปยอดครับผม สิได้จักตัว นับพอเข้าไปซั่นน่ะ <laughs> ไปพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ ไปเช็คสรุปยอดครับผม ครับผมพี่น้อง สรุปผลงานเช้านี้ครับผม สองคนนะครับ กับพี่ช้างนะครับผมนี่
ฟ้าวเมื่อวานนี้
ฟ้าวเมื่อวาน ตั้งใจว่าสิได้หลายครับมื้อนี้ มาเบิ่งครับผม ผลงานเฮาสองคนครับผม นี่ของผมครับผมนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าโตครับ ของคนล่าหนู ของไอ้ช้างมีสามโต นี่ครับ หนึ่ง สอง โต โตงามอยู่ครับ โอ้ย กลับหัวกันเนาะ นี่
ลูกน้อยลูกใหญ่
โอ้ แสดงว่าหัวได้ตายตัวนี้เนาะ นี่ครับ หนูทองขาวตัวนี้ของผมนะครับเด้อ ของไอ้ช้างสองตัวกับหนูทองขาวตัวหนึ่งครับ สามตัวนะครับ อันนี้เป็นของผมนี่ ห้าตัวนะครับ ผลงานของ นี่ครับผม ส่วนมากข้าวโพดหวานสองอันนะครับผม อันนี้ข้าวโพดหวาน นี่ข้าวโพดหวาน
โพดปิ้งนำ
นี่ครับ ขี้ไต้สอง ข้าวโพดหวานสอง อันนี้ก็ขี้ไต้นะครับเนาะ ไป สุดยอดอยู่ครับมื้อนี้ พอได้ขั่วใช้ง่ายครับผม พอได้กินนะครับเช้านี้ คนล่าหนูทีมหนุ่มทุ่งกุลา หรือว่าอ้ายไหมลพบุรี แล้วก็พรานช้างนะครับเนาะ <laughs> เพิ่นก็เพิ่งสึกใส่ปีนี้ครับผม นิ้วบวมเบิดละ
โอ้ย ยังโหลดเบิด โอ้ โดนอีก ว่าโดนอีกสองดอก
ฮะ
ว่าโดนอีกสองดอก
โดนอีกสองดอกเป็นไง
โอ้ย
<laughs> นิ้วโป้ นิ้วโป้เขียวเบิดครับผมนะครับ ส่วนที่ใส่ ส่วนที่เป็นเก่งครับเนาะ
<laughs>
คนล่าหนูกันนะครับ ว่าคักๆ กันยังผุ่น เห็นบ่พี่น้อง
ต้องฝึกอีกนาน
เล็บเขียวสองอันนะครับ <laughs> นักรบต้องมีบาดแผล เพิ่นต้องว่าเนี่ยพี่น้อง เอาละครับผม เช้านี้ผมกับอ้ายช้างก็สิลาพี่ลาน้องนะครับผม จังใดมื้อแลงฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม แล้วก็สิไปหมายใดก็ค่อยว่ากันนะครับเนาะ มื้อแลงค่อยติดตามเบิ่งนะครับผม คนล่าหนูกับอ้ายช้างนี่ไปทางไหนมื้อแลงนี่เนาะครับผม เช้านี้เฮาก็ลากันเลยนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ช้าง
สวัสดีครับ
ไป
เจอกันใหม่
ไหน
หน้า
<laughs> ยาวพี่น้องยาว เดี๋ยวเจอกันครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม